นี่จ้ะ cream brulee cream brulee cream brulee เหรอ ภาษาแดนภาษาอังกฤษ เอิ้นบ่ถืกดอก เอาแต่ไข่แดงนะจ๊ะ ไข่แดง 6 ฟองเนาะ ใส่นมสดนะจ๊ะ 190 ml เนาะ 190 ml จ้ะ 190 ml ครีมสด เท่ากันจ้ะ 190 ml เอามาตั้งไฟนะจ๊ะ ให้พออุ่น อย่าให้ร้อนเด้อจ้ะ ให้แค่อุ่น น้ำตาลจ้ะ น้ำตาล 80 กรัมเนาะ 80 กรัม กวนใส่กันเลย คนให้น้ำตาลเขาละลายนะจ๊ะ ให้มันละลายเนาะ น้ำตาล อุ่นประมาณ 40 องศาเนาะจ้ะ อุ่นๆเนาะ ค่อยๆค่อยๆเทลงนะจ๊ะ ค่อยๆเทลงแล้วกวนเร็วๆเลยจ้ะ เทลงทีละนิด ถ้ามันร้อนมันสิเฮ็ดให้ไข่สุกติจ้ะ เนาะ ค่อยๆเทลง Vanilla sugar ลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เขาต้องกรองเนาะจ้ะ กรองเศษไข่ขาวออกเนาะ อันนี้ต้องซ้อนฟองออกนะจ๊ะ ที่มันเป็นฟองเนาะ ตักออกนะจ๊ะ ตักออกเลย ใส่น้ำลงไปถาดนะจ๊ะ ก็เอาฟอยล์นะจ๊ะ กระดาษฟอยล์ปิดนะจ๊ะ ปิดเลย เลี้ยงเท้า แล้วเราจะเข้าเตาอบนะจ๊ะ150 องศาประมาณ 40 นาทีนะจ๊ะ เข้าเตาอบเลยนะจ๊ะ หน้าตา crème brûlée เราก็จะเป็นอย่างนี้จ้า เหมือนสังขยาบ้านเราเลยจ้ะ แต่จะนิ่มกว่า นี่จ้ะ หอมกลิ่นวานิลา หอมนม เสร็จแล้วจ้า เวลาจะกินเอาน้ำตาลโรยนะจ๊ะ ต้องรอให้มันเย็นก่อน แล้วเอาน้ำตาลโรยแล้วก็เผานะจ๊ะ ใช้ที่เผาน้ำตาลให้มันเกรียมกรอบๆข้างบนนะจ๊ะ ก็จะได้เป็นเขาเรียกว่า crème brûlée แบบนี้นะจ๊ะ เขาสิใส่น้ำตาล โรยน้ำตาลลงไปเลยจ้ะ หอมๆน้ำตาลจ้ะ หอมๆแป๊บหนึ่งจ้ะ ให้มันเย็นเนาะ น้ำตาลมันก็จะกรอบๆหวานๆข้างบนจ้ะ นี่เลย เนียนๆจ้ะ